มันมีเหตุการณ์บอกว่าเป็นอดีตครูเกษียณอายุราชการ
ค่ะ
แล้วเขาก็น่าจะมีการนัดหมายกับลูกค้าเพราะเห็นบอกว่ามีอาชีพเสริมเป็นลักษณะก็คือเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย
อืม ค่ะ
แล้วมีการนัดลูกค้าไปที่พระนครศรีอยุธยาสุดท้ายถูกคนร้ายลักษณะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วประกบแล้วดักยิงจนกระทั่งคุณครูท่านนี้เสียชีวิตคุณผู้ชมฮะในที่เกิดเหตุเองเนี่ยสภาพศพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยคนตายเนี่ยขับรถเก๋งส่วนตัวมาแล้วจุดเกิดเหตุฮะ จุดนี้อยู่ที่ทางหลวงชนบทเกาะเกิดมุ่งหน้าบ้านไซหมู่เจ็ดตำบลเกาะเกิดบางประอินพระนครศรีอยุธยาคนตายอายุหกสิบปีชื่อว่าคุณนาคอนันตรังสีเสียชีวิตถูกกระสุนปืนยิงเข้าบริเวณร่างกายหน้าอกสองนัดศีรษะอีกสี่นัดแต่คุณผู้ชมฮะพยานในที่เกิดเหตุบอกว่าน่าจะเป็นการประกบฆ่าแล้วยิงเผาขนแบบแปดนัดรัวๆดูภาพกล้องวงจรปิดก่อนตอนนี้คนร้ายยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ดันมีมอเตอร์ไซค์ปริศนาโผล่หลังนาทียิงเปิดวงจรปิดช่วงแรกขึ้นมาก่อนฮะจะเห็นว่าตัวของผู้ตายขับเก๋งมาตามถนน
อืม ใช่ค่ะวงจรปิดมุมนี้เนี่ยจะเห็นรถของผู้ตายขับขี่มาตามถนนตามปกติเลย นี่รถก็ผ่านไปแล้วก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งที่รับกัน
นี่ฮะ
รถของเขาก็ยังขับไปตามถนนตามปกติเลยค่ะ
คุณผู้ชมฮะหลังจากรถคันนี้ผ่านไปปุ๊บ
หลัง
สิบสามนาฬิกาสิบสองนาทีแป๊บเดียวเท่านั้นคือช่วงยิงประกบยิงเนี่ยมันไม่เห็นแต่มันได้ยินเสียงปืนแปดนัดฮะ
อืม ค่ะ
นอกจากนี้มันยังมีมุมอื่นๆด้วยที่ได้ยินเสียงปืนค่อนข้างที่จะชัดพอสมควร และนี่รถคนร้ายผ่านหนีไปเปิดภาพกล้องวงจรปิดควบคู่กับสถานที่เกิดเหตุนะฮะตรงจุดที่ว่าไปเจอศพแล้วก็เดี๋ยวเปิดภาพไอ้พวกเสียงปืนต่างๆที่ยังไม่ได้เปิดขึ้นมาแปดนัดนี้กำลังต้องสงสัยอยู่ว่าทำไมยิงโหดขนาดนี้แล้วลักษณะการยิงคุณผู้ชมลองฟังเสียงเปิดคอคอไปนะมันจะเป็นการยิงแบบปัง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 เลย
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ฮะแล้วเดี๋ยวเปิดวงจรปิดนาทีรถมอเตอร์ไซค์ขับขี่หลบหนีไปซึ่งจุดนี้เองตามข้อมูลระบุว่าตัวอาจารย์เนี่ยพักอาศัยอยู่ที่นนทบุรีบางกรวย
ค่ะ
ออกจากคอนโดแถวๆบางกรวยมุ่งหน้าไปอยุธยาแล้วอยู่ระหว่างการเข้าใจว่าน่าจะมีการนัดหมายกับใครสักคน
ค่ะ
แล้วมาถึงตรงจุดเกิดเหตุแล้วปรากฏว่าหลังจากนั้นมอเตอร์ไซค์คันที่บอกเป็นผู้ต้องสงสัยขับผ่านแล้วก็มุ่งหน้าหลบหนีหลังจากศพของอาจารย์ถูกทิ้งไว้ที่ข้างทางแล้วตายคารถยนต์เลยนะฮะ ล่าสุดวันนี้คุณผู้ชมฮะข้อมูลตามพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าช่วงนาทีที่เกิดเหตุเขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เห็นบอกว่าตอนที่เกิดเรื่องมีรถตามมาจังหวะที่รถตามมาเนี่ยเขาเห็นว่ารถของอาจารย์พุ่งลงข้างทางหลังจากนั้นก็เห็นมอเตอร์ไซคันซ้ายมือนี่แหละขับขี่หลบหนีไปลักษณะรูปพรรณสันฐานบอกว่า คนก่อเหตุสวมหมวกกันน็อกแบบเต็มใบใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีเทาขับขี่รถมอเตอร์ไซค์สีเทา
ค่ะ
ยังไม่รู้ว่าเป็นใครคุณผู้ชมฮะแต่ที่มันน่าแปลกเดี๋ยวเปิดภาพนี้ขึ้นมาเต็มจอหน่อยคือวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองพันตำรวจเอกอดิเรกโปธิปันผู้กำกับของสภ.บางปะกิบางปะอินบอกกับเราว่าวันนี้เองมีการเรียกสอบปากคำบุคคลที่เกี่ยวข้องเปิดบรรยากาศที่โรงพักขึ้นมาหน่อยฮะคุณผู้ชมเห็นเบอร์นี้ไหม
อืม
เขาเขียนลอลิงคอควายแล้วก็ตีใหญ่โทรมาช่วงเวลาประมาณสัก
ค่ะ
คุยกันประมาณสิบหกนาทียี่สิบสามวินาทีตอนโทรเนี่ยถ้าดูเวลาหน้าจอเข้าใจว่าเกิดเหตุแล้วประมาณบ่ายเศษๆถ้าดูตามวงจรปิดนี่ฮะ
ใช่ ค่ะ อืม
โทรมาแล้วคาสายแล้วถูกฆ่าเห็นสภาพไหม
ค่ะ อืม
โทรศัพท์ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยอะแล้วขวามือคุณผู้ชมฮะ เมื่อสักครู่นี้
อืม
อ่ะเดี๋ยวเปิดเต็มจอก่อนเปิดเต็มจอก่อนฮะหน้าจออ่านี่ฮะ เห็นรถใช่ไหม
ค่ะ
สภาพรถเนี่ยยังมีร่องรอยกระสุนอยู่ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจพันตำรวจเอกอดิเรกบอกว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำเก็บกระสุนในที่เกิดเหตุเนี่ยได้ทั้งหมดเจ็ดปลอกด้วยกันคนร้ายเองเนี่ยใช้เวลาไม่นานในการก่อเหตุแต่มันมีข้อมูลบางข้อมูลบอกว่าช่วงเวลาที่เกิดเหตุเองเนี่ยเข้าใจว่าอาจจะมีการคุยกันก่อนหรือไม่
อืม
อันนี้ข้อมูลมันยังไม่ตรงนะพยานบางคนบอกขับรถประกบแล้วยิงเลยแต่ข้อมูลบางข้อมูลบอกน่าจะมีการจอดรถคุยกันก่อน
ค่ะ ใช่ อืม
คุยกันเสร็จปุ๊บแล้วชักปืนออกมายิงไม่มั่นใจว่ามีปัญหาอะไรตอนนี้ตำรวจมุ่งเป้าไปสองปมคือความขัดแย้งส่วนตัว
ค่ะ
กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือประเด็นเรื่องของการคอมเมนต์กันซึ่งหน้าอาจจะขับรถปาดกันหรือไม่แต่ถ้าดูจากวงจรปิดฮะ คือแปดนัดอะ
ใช่
แล้วฆ่าโหดขนาดนี้ถ้าแค่ปาดหน้าจะพกปืนมาขับมอเตอร์ไซค์แล้วประกบแล้วก็รัวแปดนัดหรือเปล่าเอาฟังเสียงท่านผู้กำกับฮะ
อืม
จากการตรวจสอบใน รถเอกสารต่างๆเนี่ยคาดว่าจะ รับปรึกษาด้านกฎหมายนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คาดว่าน่าจะเป็นในส่วนของเรื่องการขับขี่รถนะครับซึ่ง เรายังไม่ได้ตัดประเด็นนะครับ ในส่วนของผู้เสียชีวิตเนี่ยในในที่เกิดเหตุนะครับได้พบปลอกกระสุนเจ็ดปลอกนะครับเป็นขนาดเก้ามมแล้วก็ ที่เสียงจากการไล่กล้องเนี่ยยิงกันทั้งหมดเก้านัดนะครับแล้วก็เข้าตัวผู้เสียชีวิตเนี่ย ที่หัวสามนัดนะครับแล้วก็ที่ ลำตัวอีกสี่นัดตอนนี้กำลังไล่กล้องอยู่นะครับส่วนความคืบหน้าเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับซึ่งกลุ่มผู้ต้องสงสัยเนี่ย ได้เห็นแล้วนะครับว่าพยานมันมีพยานอยู่นะครับในที่เกิดเหตุพยานเป็นชาวบ้านที่อยู่ละแวกนั้นนะครับ ก็มีการพูดคุยกันอยู่ประมาณห้านาทีจอดรถคุยกันนะครับหลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนนะครับ แล้วก็หลังจากที่โดนยิงเรียบร้อยแล้วเนี่ยคาดว่าในส่วนของผู้ตายเนี่ยน่าจะขับรถหนีแล้วก็ ไปลงข้าง
คุณผู้ชมมาแล้วลูกสาวไปที่โรงพัก
ค่ะ
วันนี้ลูกสาวคือเขาบอกกับผู้สื่อข่าวเลยบอกว่าเขาไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นวันนี้ไปกับอดีตภรรยานะแต่ลูกสาวยกมือไหว้เลยบอกว่าหนูไม่รู้จริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วคุณแม่กำลังเสียใจแล้วตกใจอยู่เพราะเขาแยกทางกันแล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ตัวของคนตายเองที่บอกเป็นอดีตครูคุณนาคเนี่ยเขาพักอาศัยอยู่คนเดียวที่นนท์แล้วไม่รู้ว่ามาทำอะไรคำถามคือสายปริศนาที่โทรเข้ามาคนสุดท้ายเข้าใจว่าอาจจะเป็นลูกค้าหรือเปล่ารอลิงคอควายอ่ะ
อืม ค่ะ
คือใครกันแน่เอาลองดูบรรยากาศช่วงนี้หน่อยฮะลูกสาวฮะ
นะคะเรื่องนี้คุณแม่ไม่สะดวกตอบ
ครับ
แล้วก็ทางญาติไม่สะดวกตอบเหมือนกันค่ะขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ให้ความสนใจนะคะขอบคุณค่ะ
อา อ๋อเบื้องต้นครอบครัวเองตั้งปมไว้ในใจบ้างไหมครับว่า
ไม่ไม่ไม่ทราบเลยค่ะขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ
อืม
แสดงความเสียใจด้วยกลับมาตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมฮะก่อนจะจบเรื่องนี้ไปดูจุดเกิดเหตุหน่อยผู้สื่อข่าวเราวันนี้จริงๆทั้งนาริตทั้งแผ่นฟิล์มไปลงพื้นที่นะฮะฆ่าแบบอุกอาจจริงๆนึกถึงช่วงเวลาสิเที่ยงเที่ยงบ่ายๆอ่ะแล้วยิงกันแบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หูดับตับไหม้แปดนัดสอดคล้องกับวงจรปิดเนี่ยลักษณะถนนเป็นแบบนี้แต่เข้าใจว่ากลางวันรถผ่านเยอะนะ
ค่ะ ใช่
วันนี้พยานหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยเขาว่ายังไงบ้าง
คุณนกน้อยค่ะ เป็นชาวบ้านที่อยู่ใกล้ๆกับที่เกิดเหตุ เขาบอกว่าเวลาประมาณช่วงบ่ายเนี่ย ตัวเองอยู่ในโรงงานทำไม้ กำลังนั่งทำงานกันอยู่ ระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืน ดังขึ้นประมาณ เจ็ดแปด นัด รัวติดต่อกันเหมือนภาพกล้องวงจรปิดที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดู หลังจากนั้นทุกคนก็เลยวิ่งออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็เห็นลักษณะก็คือรถเก๋งของผู้เสียชีวิตเนี่ยกำลังไหลตกลงข้างทาง สันนิษฐานกันเพราะว่าได้ยินเสียงก่อนหน้านี้เป็นเสียงปืนรัว เจ็ดแปด นัดว่าน่าจะถูกยิงก็เลยวิ่งไปดูค่ะ
เราพักเที่ยงแล้วก็จะลงงานมันบ่ายโมงนี่แหละคิดว่าเราจะลงงานทำงานบ่ายโมง พอทำไปแล้วเราก็เปิดเครื่องกันเนาะ พอททีนี้ได้ยินเสียงทีแรกเราก็นึกว่าเขาจุด ประทัด ไล่นกอะไรหรือเปล่าแต่ว่าสังเกตแล้วเวลาเขาจุดไล่นกเขาจะ จุดแล้วมันจะห่างกันแต่นี่มันเหมือนมันถี่ไง
คือรัวเลยเหรอครับ
ก็ประประมาณว่า ปั้ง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 อย่างเงี้ยจ้ะ แต่ถ้าเขาจุดไล่นกเขาจะบึ้มแล้วก็จะ นานไปเหมือนนกมาแล้วเขาก็บึ้มค่อยบึ้มอีกอะไรเงี้ยแต่นี่มันผิดสังเกตเราก็เลยไปดูพอดูพอได้ยินแล้วก็เลยปิดเครื่องกัน เพราะว่าได้ยินเสียงนะก็เลยฟังก็เลยเสียงอยู่ไหนเหมือนใกล้เราจังก็เลยคุยกันนะทีแรกทีนี้พอก็เลยเดินกันไปดูตรงนี้ ว่ามันเสียงอะไรก็เลยเดินกันไปดูตรงข้างห้องลุงเนี่ย ก็เลยเห็นรถมันถลายลงข้างทางจ้าเฮ้ยรถมันลงข้างทางแล้วแฟนเห็นไง เราก็เลยเอ้าก็เลยวิ่งไปดูแต่ว่าเห็นรถเขาที่ตามหลังกันมาน่ะเขาจอดกันแล้ว เขากำลังแจ้งอะไรกันนี่แหละเราก็เลยแต่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่กล้าเข้าใกล้กลัวแบบ เผื่อไปอะไรเจ้าหน้าที่เขาแต่เราก็ไม่ไปใกล้ไง
อ่ะเดี๋ยวบางปะอินกำลังตามตัวอยู่นะฮะตอนนี้ยังไม่รู้ว่าคนร้ายเป็นใครแต่สงสัยสะกดรอยไปหรือเปล่าเพราะรู้พิกัดแบบชัดเจนมากๆแล้วยิงแบบแปดนัดเข้าร่างหกนัดนะฮะ